นั่งรอ กิน รอเจอ รอเป็นระเบียบ ตามไหม ตามไหม อ๋อ โดนผูกคอไว้ ตามไม่ได้ <laughs> เดินตามเป็นแถวเลย
ซื้อมาให้บอคือสั่งอยู่ เอาให้มันกินเนี่ย ข้ออักเสบปะที ข้ออักเสบ ตากุญแจไว้ที่เดิมหรือเปล่าคะ
ในตะกร้า
ไปลืมเป็นตัวข่อยจังบ่เอามานะ
ทำเองกับมือเพื่อบริวารสุดที่รักค่ะ
เข้าไปฮอดพุ่น
นั่งลง
โอ้โห ลึกตนบ่นั่นปล่อยมันแน่นั่น
ปล่อยมันกัดเขาเลยนั่งลง มาดีๆยังมานั่งหมอบ
เออนั่นนั่นนั่นบุญยังรอแล้วนั่น
ไปห้างก่อน ไปห้างก่อนไปห้างนี่ไปห้างนี่ก่อน ถังมานี่ถังมานี่ถังมานี่
บุญยังรู้เด้ ถังมานี่
ถังมานี่ลูกถังมานี่
ถัง
ถังมานี่
ถัง
ถังมานี่เออ
มองไม่เห็นตา
ตามมามองนี่นั่งลงนั่งลง
เออมองไม่เห็น อ่ะ ลง ไอ้นั่น บุญยังมันรู้จักรอน่ะ ไอ้นี่ขวางมันน่ะเห็นไหมบุญยังมันรอน่ะ
คอย คอย ยังคอย
เออ
ไปห้างด้วย
นู่นนู่น ถ่ายบุญยัง
ถังนั่งลงดิ
ถ้าไอ้นี่
นั่งลง
มานี่มานี่ตัว มาทางนี้ ที่มันถ่ายได้มันมองถึงมองเห็น นี่นี่นี่
<laughs> โอเค
นี่
โอเค
อ่ะบุญยัง โอ้ย
รูปหล่อใจเย็นครับ
<laughs>
รูปหล่อและใจเย็น
โอ้ย โอ้ยเล็กน้อยจังเลยเออ
กองเชียร์
นั่งลงนั่งลง
กองเชียร์เขารูปหล่อและน่ารักและใจเย็น
นั่งลงก่อนนั่งลง
หูก็ตก
อันนี้มิสเตอร์ถังเนาะ มิสเตอร์ถังนี่เอาเรื่องค่ะ
ถัง
ค่อยๆเขี่ยเบาๆ
หลีถังน้ำไม่อาบ
เอาปากเขี่ย แล้วสุดท้ายก็เขี่ยแรงขึ้นแรงขึ้นจนกระทั่งเราเสียวว่ามึงจะงับกูไม่วะนะ <laughs> อันนี้
ไม่เอา
ต้องถูกจองจำ ต้องถูกกักบริเวณ เพราะถ้าปล่อยแล้วเธออะไรนะ อารมณ์ไม่ดีใช่ไหม พวกเจ็บ <laughs> พวกเจ็บ
ฝากเขา
<laughs> แม่มะลิเป็นยังไงบ้าง
มะลิ มะลิคางเกยมะลิคางเกย
มะลิอ๋อ ชอบคางเกยใช่ไหม
คางเกยมามะลิคางเกย
อ๋อเมื่อวานนี้ใช่ไหม
มาคางเกยมาคางเกยนี่มะลิมา
โอ้ย
คางเกย
เขาจะยกขาตะกี้เนี่ย
มาคางเกยนี่ก่อนเดี๋ยวมานี่คางเกย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คางเกยคางเกยขาเคลียร์ก่อน ขาเคลียร์ก่อน
รู้ว่าจะให้นะ
ไม่ให้ ขาเคลียร์ก่อนขา
<laughs> เมื่อวานนี้พาดขาอยู่นั่นแหละ เอาคางพาดขาอยู่นั่นแหละ ไม่ทำอะไรเลยนะ ยังว่า เอ๊ะ ไม่ไปไหนไม่ทำอะไรเลย พาดขาอยู่นั่นแหละนะ อ๋อ ที่ไหนได้ เขามีอะไรนะ เขาเรียกว่า บริวารอะไรเนี่ย บริวารตัวโปรด4ตัวค่ะ มีเจ้าถังสีขาว เจ้ามะลิ ตัวนั่ง ตัวนอนชื่ออะไรนะคะ
ยัง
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 บุญยัง แล้ว ต้องดูแลเป็นพิเศษนู่นล่ะค่ะ อย่าให้อารมณ์เสียนู่นล่ะ นู่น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 นอนข้างบนนู่นนะคะ อันนี้ชื่อ
โป้
โป้ว้า โป้โป้ บริวารค่ะ ผ่อนคลาย เขาจะรู้ใจกัน ซื้อไส้กรอกมาให้กินโดยเฉพาะ
ปกติจะไปโคกหนองนานะขึ้นรถซาเล้งไป
เขา
ต้องขึ้นรถซาเล้งไป
จะขึ้นซาเล้งไปหนองโคกหนองนาด้วย ความสุขเล็กๆ
บอแบแล้วบอแบแล้ว บอแบแล้วไป